ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับที่บิลิโนโพเย่นะครับในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกนะครับ ระหว่างโปรตุเกสนะครับพบกับบอสเนียนะครับเล่นที่บ้านบอสเนียนะครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เรามาพูดคุยกันนะครับ สิ่งแรกที่ผมอยากพูดถึงก็คือโปรตุเกสนะครับ วันนี้ผมพูดถึงโปรตุเกสนะครับ วันนี้มาในแผน ถึงแม้จะอินโฟกราฟิกนั้นจะขึ้นว่า สี่ สาม สาม นะครับ หรือบางเว็บนั้นขึ้นว่าเป็น สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ แต่สำหรับผมนะครับที่ผมได้ดูแล้วผมรู้สึกว่าวันนี้โปรตุเกสมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ทำไมผมรู้สึกแบบนั้นนะครับ แผงกองหลังอย่างที่เราทราบกันดีนะมีอินาซิโอนะครับยืนคู่กลางคู่กับโรเบนดิอาสนะครับซ้ายเป็นทางด้านของเจ้าคันเซโลนะครับขวาเป็นดาโลนะครับตรงกลางเนี่ยเป็นดานิโลคู่กับทางด้านของออกตาเวียสนะครับ ในแนวรุกนะครับเป็นสามประสานที่ยืนหลังคริสเตียโนโรนัลโดนะครับวันนี้โรนัลโดเป็นหน้าเป้านะครับ มีเรอัลนะครับจาฟิลิกแล้วก็บูโน่บูโน่เนี่ยไปอยู่ทางด้านขวานะครับ นี่ผมเลยเห็นว่ามันเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผมเลยรู้สึกว่าวันนี้โปรตุเกสมาเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ แล้วเวลาขึ้นเกมขึ้นยังไงนะครับ โปรตุเกสนะครับเออเวลาขึ้นเกมครับปีกสองข้างครับทั้งเจ้าคันเซโลแล้วก็ดาโลนะครับดันขึ้นไปนะครับดันขึ้นไปเล่นเกมรุกนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอดันขึ้นไปแล้วนะครับดานิโลนะครับมิดฟิลด์นะครับจะลงมายืนเป็นแนวเดียวกับ แนวรับของโปรตุเกสจะกลายเป็นสามกองหลังนะครับ แล้วออกตาเวียสเนี่ยก็จะยืนคู่กับแบ็คที่เติมขึ้นไปด้านใดด้านหนึ่งที่สมมติว่า เกมของโปรตุเกสขึ้นทางด้านซ้ายนะครับเจ้าเจ้าคันเซโลเติมขึ้นไป ดาโลเนี่ยก็จะหุบเข้ามาอยู่ตรงกลางยืนคู่กับออกตาเวียส เช่นเดียวกันครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ดาโลเติมเกมลุกขึ้นไปทางด้านขวาเนี่ย เจ้าคันเซโลก็จะ หุบเข้ามาอยู่ตรงกลางคู่กับออกตาเวียสนึกภาพออกนะครับ ส่วนแนวรุกเนี่ย เอ่อที่สลับกันเล่นนะที่ผมเห็นนะน่าจะเป็นเอ่อเป็นทางด้านของจาฟิลิกนะครับ กับทางด้านของบูโน่นะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่บูโน่หุบเข้ามาอยู่ตรงกลาง จะรับบอลหรือจะมา control บอลอะไรก็ตามนะครับจาฟิลิกเนี่ยจะออกไปอยู่ทางด้านขวาแทนนะครับ เช่นเช่นเดียวกันนะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เลอานั้นลงมารับบอลทางด้านซ้ายเนี่ยต่ำแถวๆคือเกือบครึ่งสนามครับจาฟิลิกก็จะไปอยู่ในในจุดที่เรอานั้น อยู่ ก็คือตำแหน่งที่เรอาว่างนั่นแหละครับเพื่อเมื่อเรอาลงมาเล่นเนี่ยจาฟิลิกจะไปแทนที่อ่านึกภาพตามนะครับ การเล่นของโปรตุเกสวันนี้จะเป็นแบบนี้นะครับใครก็ตามที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบอลจะไปแทนที่คนคนนั้นเสมอนะครับก็จะหมุนเวียนกันไปนะครับผมมองว่ามันทำให้นักเตะบอสเนียแนวรับอะครับเขาเขาค่อนข้างที่จะสับสนนะบางทีประกบคนนี้อยู่ หายไปละอีกคนนึงมาแทนมันทำให้การคุมพื้นที่หรืออะไรมันมันไม่แน่นอนนะครับเหมือนที่เราเห็นเป็นคนๆไปนะครับประกบคนนี้ก็ตามคนนี้นะครับแต่ไม่ใช่ครับโปรตุเกสวันนี้นั้นใช้ระบบนี้นะครับในการเล่นมันเลยทำให้แนวรับบอสเนียสับสนนะผมมองว่าอย่างนั้นนะ แล้วเกมของโปรตุเกสเป็นยังไงนะครับโปรตุเกสนั้นเล่นสั้นนะครับเล่นสั้นแล้วก็รอจังหวะนะครับแล้วก็รอให้ทางด้านนักเตะบอสเนียเนี่ยขึ้นมา press นะครับ แต่ด้วยความที่ผมมองว่าเกมนี้ที่มันขาดถึงห้าประตูนะ เพราะว่าโปรตุเกสได้ได้ประตูนำเร็วนะครับเร็วแล้วมันทำให้นักเตะบอสเนียเขาต้องขึ้นมา press สูงเพื่อเอาบอลกลับไปเล่นนึกภาพออกนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าเกมยังยังแบบว่าเสมอกันไปเรื่อยๆใช้เวลานานกว่านี้ ผมว่าอาจจะไม่ขาดถึงห้าประตูต่อศูนย์นะ อ่ะอันอันนี้ในมุมผมนะ พอมาถึงช่วง สาม สี่ นะเออสามนาทีแรกนะครับโปรตุเกสได้ประตูนำนะครับจากการที่ขึ้นเกมทางด้านซ้ายนะครับแล้วเลอานั้นก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับแหวกผู้เล่นของบอสเนียเข้าไป แล้วก็ตวัดกลับมาให้เอ่อทางด้านของบูโน่นะครับพลิก เพื่อที่จะเล่นบอลกับบอลนะครับแต่ว่าถูกสกัดออกไปแต่ว่าบอลมันไม่ขาดไปเข้าทางจาฟิลิกก็ตวัดยิงนะครับลูกก็ไปโดนกองหลังของบอสเนียนะครับเป็นแฮนด์บอลนะครับกรรมการก็เป่าจุดโทษแล้วก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ยิงประตูเข้าไปนะครับก็ทำให้เขายิ่งเพิ่มสถิติในการที่เป็นนักเตะที่ติดทีมชาติแล้วทำประตูได้มากที่สุดนะครับ จังหวะต่อมาอย่างที่ผมบอกครับเมื่อบอสเนียถูกนำแล้วเนี่ยเขาก็เล่นแบบเดิมไม่ได้ที่จะมาเหนียวแน่นนะครับก็ต้องขึ้นมา press สูงเพื่อให้โปรตุเกสนั้นออกบอล ออกบอลเพื่อที่จะเล่นนะครับเพื่อที่ press เพื่อที่จะเอาบอลกลับมาเล่นนะครับในใน ในเกมของบอสเนีย เกมเป็นยังไงนะครับพอขึ้นมา press สูงแล้วเนี่ยช่องว่างมันเปิดครับ ช่องว่างมันเปิดเลยนะครับ ลูกที่สองเนี่ยที่ทางด้านของโปรตุเกสได้นะครับ มันเริ่มมาจากแนวรับนะครับก็เล่นเคาะกันไปนะครับเพื่อให้นักเตะบอสเนียเนี่ยขึ้นมาบีบเกมนะครับ แล้วก็เป็นกองหลังของเอ่อ ทางด้านของโปรตุเกสนะครับจ่ายบอลนะครับ เอ่อถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นอินาชิโอนะครับอินาชิโอนั้นจ่ายทะลุไปเลยนะครับทะลุไปให้กับทางด้านของ เอ่อจาฟิลิกนะครับจาฟิลิกเนี่ยยืนโดดเดี่ยวอยู่กลางสนามเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับนักเตะบอสเนียเนี่ยขึ้นมา press สูงแล้วนะครับ press ถึงแนวรับของโปรตุเกสดังนั้นพอจ่ายบอลไปลูกทะลุเลยนะครับลูกมาถึงเจาฟิลิกแล้ว บรรดาแนวรุกทั้งหมดของโปรตุเกสครับพร้อมใจกันวิ่งกูเข้าใส่ทางด้านแนวรับเลยนะครับเพื่อหาช่องว่างให้เจาฟิลิกนะครับ ก็มีเรอัลนะครับโรนัลโดนะครับบูโน่นะครับวิ่งขึ้นไปนะครับเจาฟิลิกจังหวะนี้ผมขอชมเลยนะเล่น เล่นเล่นเกินอายุอ่ะเขาอายุยังน้อยนะแต่ว่าจังหวะให้บอลเนี้ยผมมองว่ามัน มันเป็นอีกระดับไปแล้วครับ เขาพุ่งเข้าไปรอให้นักเตะบอสเนียพุ่งเข้ามาหาเขาเพื่อที่จะ สกัดเขานั่นแหละครับพอเห็นว่านักเตะบอสเนียเนี่ยที่เป็นแนวรับอะครับพุ่งมาหาเขาเขาจ่ายบอลทันทีนะครับโรนัลโดหลุดเลยนะครับ โรนัลโดผมก็อยากจะชมอีกเหมือนกันว่าเป็นการเลี้ยง เลี้ยงลายกับกองหลังได้ดีนะ ก่อนที่จะเจาฟิลิกจะจ่ายแล้วก็หลุดเข้าไปแล้วก็ ก็ยกบอลนะครับข้ามผู้รักษาประตูบอสเนียเข้าไปนะครับเป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับ เกมเนี่ยมันเริ่มขาดแล้วนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันจะเข้าทางของโปรตุเกสทันทีอย่างที่ผมบอก เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่นักเตะบอสเนียเนี่ยเขาต้องการบอลเพื่อกลับมาเล่นเพื่ออยากได้ประตูเขาก็ต้อง press สูงครับพอ press สูงเนี่ยก็จะโดนลูกแบบนี้ของโปรตุเกสเสมอนะครับ อย่างเช่นลูกที่สามนะครับ เหมือนเดิมเลยครับโปรตุเกสนั้นครองบอลอยู่ในแดนของตัวเองนะครับใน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 แดนของตัวเองนะครับครองไปครองมานะครับนักเตะบอสเนียเนี่ยก็พยายามที่จะมาบีบสูงนะครับกองกลางของบอสเนียก็บีบกองกลางของโปรตุเกสนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าพอขึ้นมาบีบสูงแล้วแนวรับก็อยู่กับแนวรุกของโปรตุเกสเหมือนกันดังนั้นเนี่ย พอพลาดแล้วนะครับเอ่ออินาชิโอนะครับเปิดด้วยซ้ายนะครับข้ามหัวกองหลังมานะครับมาถึงทางด้านบูโน่นะครับที่วิ่งสอดขึ้นมา แล้วพักอกหนึ่งจังหวะนะครับบอลก็พักพักด้วยอกนะครับบอลกระเด้งไปด้านหน้านิดนึงนะครับบูโน่ยิงดีมากนะครับเขาค่อยๆก้าวนะก้าวอย่างมั่นคงเลยนะ ค่อยๆก้าวนะครับแล้วก็ยิงวางเท้ายิงดีมากนั่นแหละครับบอลก็เสียบเสาแรกสวยงามไปนะครับเป็น สามศูนย์ นะครับ อย่างที่ผมบอกครับเกมมันก็เลยขาดเพราะว่านักเตะบอสเนียต้องการเอ่อ press เอาลูกบอลกลับมาเพื่อสร้างเกมรุกครับมันเลยทำให้โปรตุเกสใช้จังหวะแบบนี้ ทำประตูได้นะครับ ส่วนลูกที่สี่ก็เหมือนกันนะครับ ลูกที่สี่เป็นจังหวะที่นักเตะบอสเนียเนี่ยเขาได้บอลแล้วนะครับทำเกมขึ้นมาทางด้านซ้ายแล้วจะเปิดเข้าไปตรงกลางนะครับ เอ่อเป็นจาวคันเซโลนะครับแบ็กซ้ายก็มาพักอกนะครับให้กับทางด้านของออกตาเวสนะครับออกตาเวสก็เล่น หนึ่งสอง นะครับก็คือแปะชิ่งกันนะครับแล้วก็บอลก็กลับมาหาทางด้านของจาวคันเซโลนะครับจาวคันเซโลก็ลากจากตรงกลางสนามขึ้นมานะครับแล้วอย่างที่ผมบอกครับ ครั้งนี้แผงกองหน้านี่ของโปรตุเกสพร้อมหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรอัลโรนัลโดจาฟิลิกแล้วก็บูโน่เฟอร์นันด์นะครับแล้วแนวรับของโปรตุเกส เออขออภัยครับแนวรับของบอสเนียเหลือแค่สามคน ช่องว่างเหลือเยอะเลยครับเจ้าคันเซโลเลือกเลยครับว่าจะให้ใครแล้วเจ้าคันเซโลก็เลือกบูโน่นะครับ ก็พอบูโน่หลุดเข้าไปเนี่ยบูโน่ก็แตะไปถึงจุดจนสุดเส้นหลังล็อกหนึ่งจังหวะนะครับแต่จังหวะนั้นบูโน่เสียหลักแล้วนะครับแต่ก็ยังดีดกลับมาให้โรนัลโดได้นะครับโรนัลโดเกือบแฮตทริกได้นะครับแต่ว่ายิงพลาดไปนะผมมองว่าอาจจะเป็น พื้นสนามไม่ไม่เสมอกันนะครับบอลมันอาจจะข้ามจังหวะไปจังหวะหนึ่งนะครับมันก็เลยโรนัลเลยโรนัลโดยิงไม่โดนนะครับแล้วบอลหลุดมาถึงทางด้านของเจ้าคันเซโลที่ขึ้นมาเติมเกมนะครับ ก็ปั่นเข้าไปนะครับเสียบสามเหลี่ยมนะครับสวยงามเลยนะครับไม่จับด้วยนะครับเจ้าคันเซโลยิงลูกนี้สวยงามมากนะครับ ก็กลายเป็น สี่ศูนย์ นะครับเห็นไหมครับเกมมันจะเป็นอย่างนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่บอสเนียทำเกมขึ้นไปแล้ว โดนตัดได้เกมจะกลายเป็นของโปรตุเกสทันทีแล้วบรรดาแผงแนวรุกของโปรตุเกสพร้อมที่จะทำประตูจริงๆครับ ส่วนประตูที่ห้าก็เหมือนกันครับใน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 แนวรับของโปรตุเกสนะครับโปรตุเกสนั้นยังยังแพ็คเกมกันอยู่นะครับเคาะบอลไปมานะครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่นักเตะบอสเนียเนี่ยเร่งจังหวะ press โปรตุเกสก็อาศัยจังหวะนั้นแหละครับเพราะว่า เออนักเตะของบอสเนียจะต้องเข้ามาประกบนะครับนึกภาพตามประมาณนั้นนะครับ พอบอลมาถึงดาโลทางด้านขวาเนี่ย อันนี้ผมชมลูกนี้เหมือนกันนะว่าสวยจริงๆนะครับพอมาถึงทางด้านดาโลทางด้านขวาใช่ไหมครับ บูโน่เนี่ยจะวิ่งเพื่อมาวิ่งเข้ามาหาบูเอ่อดาโลนะครับเพื่อที่จะรับบอลนะครับเหมือนจะเล่นสั้นกันอะไรประมาณนี้นะครับ คนหนึ่งที่เห็นจังหวะนี้ก็คือออกตาเวียสนะครับ เขาวิ่งขึ้นไปแทนตำแหน่งของบูโน่นะ บูโน่เนี่ยเล่นทางด้านขวาใช่ไหมครับแต่ออกตาเวียสเนี่ยวิ่งขึ้นไปแทนอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับว่าวันนี้โปรตุเกสมาเล่นสลับกันนะครับใครไม่มีบอลเนี่ยเขาจะมองหาว่านักเตะคนไหนเนี่ย เอ่อออกจากตำแหน่งที่ตัวเองอยู่เขาจะไปแทนที่ทันทีจังหวะนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับเมื่อบูโน่ถอยลงมาเพื่อที่จะรับบอลจากทางด้านของดาโลนะครับออกตาเวียสนะครับวิ่งจากกลางสนามนะครับทะลุขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งของบูโน่ทันที เกิดอะไรขึ้นครับ ที่ที่ผมชอบลูกนี้เพราะว่าบูโน่วิ่งมาแล้วนะครับวิ่งมาหาดาโลนะครับ จังหวะนั้นบอลยังไม่ถึงดาโลนะกำลังจะมาจากแนวรับคนหนึ่งนะครับที่มาส่งมาหาดาโลนะครับ บูโน่เห็นแล้วนะครับว่าออกตาเวียสเนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งผ่านหลังเข้าไปนะครับ เขาชี้นะครับชี้ให้ดาโลเนี่ยจ่ายบอล ไปหาทางด้านออกตาเวียส ดาโลเห็นดาโลเปิดเลยนะครับ เปิดแล้วมันหลุดเลยนะครับ หลุดเสร็จเกิดอะไรขึ้นนะครับทั้งเจาฟิลิกแล้วก็โรนัลโดนะครับที่พร้อมจะเล่นบอลอยู่แล้วนะครับพอเห็นว่าบอลหลุดนะครับพวกเขาออกสตาร์ททันทีนะครับ โรนัลโดนะครับออกสตาร์ทเลี้ยงลายไปกับกองหลังนะครับเจาฟิลิกก็ไปเหมือนกันนะครับ พอออกตาเวียสหลุดเข้าไปแล้วนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับไม่ยึกยักทันใดที่ตวัดกลับเข้ามาตรงกลางสนามนะครับเอ่อทางด้านของเจาฟิลิกก็ยืนรออยู่แล้วนะครับดีดด้วยข้างเท้าเข้าไปนะครับ สวยงามครับผมถึงชอบลูกนี้นะครับการเล่นของโปรตุเกสวันนี้นะครับก็กลายเป็นห้าประตูต่อศูนย์นะครับเกมมันก็เลยขาด ก็ จบครึ่งแรกไปแบบนั้นนี่คือครึ่งเดียวนะครับครึ่งแรกนั้น ถามว่า โดดเด่นแค่ไหนในนักเตะแต่ละคนที่ผมจะรู้สึกนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเขาช่วยกันเล่นทั้งทีมดีนะเข้าใจว่าวันนี้มาร์ติเนสต้องการอะไรแล้วพวกเขาทำได้ทั้งหมดเลย ผมถึงชื่นชอบวันนี้การเล่นของโปรตุเกสนะ ตัดสลับมาครึ่งหลังนะครับครึ่งหลังเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ครึ่งหลังไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่มันจะเขาเรียกว่าอะไรพิเศษนะครับโปรตุเกสก็เล่นไปตามจังหวะของเกมนะครับบอสเนียก็พยายามเร่งแล้วนะครับแต่ว่ามันเร่งไม่ขึ้นจริงๆนะครับแล้วก็ผ่านไปในช่วงประมาณนาทีสักหกสิบได้นะครับโปรตุเกสก็มีการเริ่มเปลี่ยนตัวนะครับเอาโรนัลโดออกเอาเลอาออกนะครับเริ่ม ที่จะอยากลองนักเตะใหม่ๆลงมาบ้างนะครับอาจจะเป็นดิโก้โจต้านะครับเป็นเนโต้นะครับเปโดเนโต้นะครับลงมา ผมรู้สึกว่าบรรดาตัวสำรองนะครับที่ลงมาของโปรตุเกสดูแล้วเป็นขุมกำลังในอนาคตจริงๆนะมีแต่นักเตะที่ใหม่ๆแล้วก็มีความเร็วอย่างเนโต้เนี่ยผมเห็นเลยว่าเร็วนะครับมีโจต้าอีกนะครับ โปรตุเกสพร้อม พร้อมกับยูโร สองพันยี่สิบสี่ มาก มากจริงๆนะครับ แล้วก็ก็เล่นกันไปในครึ่งหลังแบบนี้นะครับ ลองผู้เล่นแล้วก็ลองแผนอาจจะบ้างเล็กน้อย แล้วก็มีดาวรุ่งลงมาบ้างนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเกมนี้นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือวันนี้เกมของโปรตุเกสดีมากจริงนะครับ แล้วก็มันทำเลยส่งผลให้เขานั้นอย่างที่เห็นนะครับ ผลงานในในรอบ qualify ดีมากจริงๆครับ เอาใจช่วยต่อไปแล้วผมเห็นถึงความเป็นโรนัลโดจริงๆนะที่เขายังมี มีส่วนร่วมกับเกมนะครับ ไม่ได้มายืนเฉยๆหรือมาอะไรนะครับเขามีส่วนร่วมกับเกมมันทำให้เกมของโปรตุเกสมันรู้สึกผมรู้สึกนะว่ามันเข้าที่เข้าทางอะถ้ามีเขาอยู่นะครับ ก็รอดูนะครับในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ สำหรับโปรตุเกสนะครับ เอาใจช่วยนะครับว่าผมว่าเข้ารอบลึกๆแน่นอนนะครับสำหรับแฟนๆของโปรตุเกสนะครับ ก็นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของศึกนี้นะครับ ที่ยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ในการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ